ลองจินตนาการว่าคุณยืนอยู่บนดาดฟ้าของเรือขนาดมหึมาลำหนึ่งที่ใหญ่จนรู้สึกเหมือนเป็นเมืองลอยน้ำที่ซึ่งเครื่องบินขับไล่คำรามทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าและเฮลิคอปเตอร์โฉบอยู่เหนือศีรษะขณะที่กะลาสีนับพันคนทำให้ทุกสิ่งดำเนินไปด้วยความแม่นยำทางทหาร สิ่งนี้ไม่ใช่นิยายวิทยาศาสตร์แต่มันคือความจริงของเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในโลก ยักษ์ใหญ่แห่งท้องทะเลเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่เรือ พวกมันคือป้อมปราการเคลื่อนที่สัญลักษณ์ของการครองอำนาจทางทหาร และฐานทัพอากาศลอยน้ำที่สามารถฉายพลังไปได้ทุกที่บนโลกวันนี้ เราจะพาคุณไปเจาะลึกเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยสร้างมา ค้นหาว่าอะไรทำให้พวกมันพิเศษ ทำไมพวกมันถึงสำคัญในสงครามยุคใหม่ และพวกมันแสดงถึงสุดยอดการผสมผสานระหว่างวิศวกรรม เทคโนโลยีและกลยุทธ์อย่างไรอยู่กับผมจนจบ เพราะคุณจะต้องทึ่งกับอิทธิพลและพลังที่แท้จริงของยักษ์ใหญ่ทางทะเลเหล่านี้เรือบรรทุกเครื่องบินมักถูกเรียกว่าเป็นศูนย์กลางของกองทัพเรือสมัยใหม่ เพราะพวกมันทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการและแขนขาโจมตีของพลังทางทะเลไม่เหมือนเรือรบอื่นๆ ที่มุ่งเน้นไปที่ขีปนาวุธตอร์ปิโดหรือระบบป้องกันเรือบรรทุกเครื่องบินคือสนามบินลอยน้ำที่ออกแบบมาเพื่อบรรทุก ปล่อยและรับเครื่องบินกลับมาความสามารถอันเป็นเอกลักษณ์นี้ช่วยให้กองทัพเรือสามารถขยายอำนาจออกไปไกลเกินกว่าชายฝั่งบ้านเกิด ให้สามารถมีอิทธิพลต่อการรบและสถานการณ์ทางการเมืองข้ามมหาสมุทรได้หลายแห่งในหลายย่อยด้าน ขนาดของเรือบรรทุกเครื่องบินสะท้อนถึงพลังของชาติ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเรือที่ใหญ่ที่สุดจึงถูกมองว่าเป็นจุดสูงสุดของการครองอำนาจทางทะเลเมื่อพูดถึงขนาดมหึมา ชื่อแรกกอกที่นึกถึงคือเรือบรรทุกเครื่องบินซูเปอร์แคเรียของอเมริกาโดยเฉพาะชั้นมิดและชั้นใหม่แย่เรือเปล่าฟองเรือเหล่านี้ใหญ่โตจนแทบไม่อยากเชื่อเรือชั้นเนมิมีความยาวกว่าหนึ่งศูนย์เก้าสิบสองฟุตหรือยาวกว่าสามสนามฟุตบอลวางต่อกันและมีระวางขับน้ำประมาณ หนึ่งแสน ตันเมื่อบรรทุกเต็มที่ซึ่งเท่ากับเมืองเล็กๆลอยอยู่ในทะเลบนเรือคุณจะพบเจ้าหน้าที่มากกว่า ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นายตั้งแต่นักบินและช่างเครื่องไปจนถึงวิศวกรและพ่อครัวทุกคนทำงานร่วมกันอย่างสอดประสานเพื่อให้การปฏิบัติการดำเนินไปอย่างราบรื่นดาดฟ้าบินของเรือเหล่านี้อาจเป็นภาพที่เป็นสัญลักษณ์มากที่สุดมันเหมือนกับรันเวย์สนามบินที่คึกคักแต่เป็นรันเวย์ที่เคลื่อนไหวตลอดเวลาเครื่องบินเจ็ดอย่าง เอฟ ต่อลบสิบแปด ซูโฮเนียเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินล้ำสมัยถูกปล่อยขึ้นฟ้าด้วยระบบแค่ทาพันที่เร่งจากศูนย์ไปถึงความเร็วในการบินในเวลาไม่กี่วินาทีขณะเดียวกันสายสกัดทีแม่นยำจะจับเครื่องบินเมื่อมันลงจอดทำให้หยุดได้อย่างปลอดภัยบนรันเวย์สั้นๆการประสานงานที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงนี้เกิดขึ้นทั้งกลางวันและกลางคืนบ่อยครั้งท่ามกลางสภาพอากาศที่ท้าทายและทะเลที่ปั่นป่วนแต่ลูกเรือก็สามารถทำได้อย่างแม่นยำอย่างน่าทึ่งตอนนี้เรือบรรทุกเครื่องบินชั้นยารดาฟอร์ก็ก้าวไปไกลยิ่งขึ้นไปอีกยักษ์รุ่นใหม่นี้ติดตั้งระบบปล่อยเครื่องบินแม่เหล็กไฟฟ้าที่แทนที่แค่ทาพันไอน้ำแบบเก่าทำให้เครื่องบินทะยานขึ้นได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพมากขึ้นพวกมันยังมีเรดาร์ล้ำสมัย ระบบอัตโนมัติและระบบพลังงานที่ล้ำหน้าทำให้เรือเหล่านี้ทรงพลังและคุ้มค่ามากขึ้นที่น่าทึ่งคือ แม้จะมีขนาดใหญ่กว่าและก้าวหน้ากว่ารุ่นก่อนนนแต่ถูกออกแบบมาให้ใช้ลูกเรือน้อยลงเพราะระบบอัตโนมัติ ซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มประสิทธิภาพแต่ไม่ใช่แค่สหรัฐอเมริกาที่สร้างเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่ ประเทศอื่นก็พยายามสร้างยักษ์แห่งท้องทะเลของตนเองแม้ว่า จะไม่มีลำใดเทียบได้กับซูเปอร์แคเรียของอเมริกา ตัวอย่างเช่นเรือทาร์สีกาของฝรั่งเศสแม้จะเล็กกว่ามากที่ประมาณ สี่สิบสอง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ตัน แต่มันก็ยังเป็นสัญลักษณ์สำคัญของอำนาจทางทะเลฝรั่งเศสมันใช้พลังงานนิวเคลียร์ทำให้สามารถล่องทะเลได้นาน โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงเหมือนเรืออเมริกันในทำนองเดียวกันสหราชอาณาจักรได้พัฒนาเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นควีนอลิซาเบธซึ่งมีระวางขับน้ำประมาณ หกสิบห้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ตันเรือเหล่านี้คือหนึ่งในเรือที่ใหญ่ที่สุดที่เคยสร้างนอกสหรัฐอเมริกาและสามารถบรรทุกเครื่องบินได้ถึง สี่สิบ ลำ รวมถึงเครื่องบินขับไล่ล่องหน เอฟ สามสิบห้า ที่ทันสมัยรัสเซียเองก็มีเรือชิเมโรแคสเนตโซซึ่งแม้จะเผชิญปัญหาทางเทคนิคหลายครั้ง แต่ก็ยังคงเป็นเรือธงของกองทัพเรือรัสเซียจีนเองก็กำลังก้าวเข้าสู่การแข่งขันโดยสร้างเรืออย่างแลหนิงและฮอนดงที่ล้ำสมัยกว่า และกำลังพัฒนาเรือที่ใหญ่กว่านี้อีกความพยายามของจีนสะท้อนให้เห็นว่าพวกเขามองเรือบรรทุกเครื่องบินว่าเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างอิทธิพลและอำนาจในเวทีโลก สิ่งที่น่าสนใจจริงๆ ไม่ใช่แค่ขนาดของเรือเหล่านี้ แต่เป็นความซับซ้อนอันมหาศาลของการออกแบบและการทำงานการสร้างเรือบรรทุกเครื่องบินไม่เหมือนการสร้างเรือลำอื่นๆมันต้องการอู่ต่อเรือที่ล้ำสมัยแรงงานที่มีทักษะนับพันและใช้เวลาหลายปีในการก่อสร้างและทดสอบ ค่าใช้จ่ายก็มหาศาลเรือซูเปอร์แคเรียของอเมริกาแต่ละลำอาจมีมูลค่ากว่า สิบสามพัน ล้านดอลลาร์ โดยยังไม่รวมค่าเครื่องบินและเรือคุ้มกันที่มักจะมากับพวกมันในกลุ่มเรือบรรทุกเครื่องบิน แต่ประเทศต่างๆก็ยังลงทุนสร้าง เพราะเรือบรรทุกเครื่องบินไม่มีคู่แข่งในการครองอำนาจทั้งทะเลและท้องฟ้า เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมพวกมันถึงสำคัญลองคิดเสียว่าเรือบรรทุกเครื่องบินคือสนามบินเคลื่อนที่ที่ไม่ต้องใช้แผ่นดินในยามสงคราม เรือสามารถจอดใกล้ดินแดนศัตรูและปล่อยเครื่องบินไปโจมตีเก็บข้อมูลข่าวกรองหรือให้การป้องกันทางอากาศ ในยามสงบพวกมันคือเครื่องมือทางการทูตที่ทรงพลังแสดงการปรากฏตัวของอำนาจทางทหารในพื้นที่ที่มีข้อพิพาทหรือยุทธศาสตร์ ตัวอย่างเช่นเมื่อความตึงเครียดเพิ่มขึ้นในทะเลจีนใต้หรืออ่าวเปอร์เซียการที่สหรัฐส่งกลุ่มเรือบรรทุกเครื่องบินไปประจำการก็มักจะส่งสารชัดเจนโดยไม่ต้องยิงแม้แต่นัดเดียวภายในเรือเหล่านี้ ชีวิตก็เป็นโลกหนึ่งของมันเอง ลูกเรืออาศัยและทำงานอยู่บนเรือหลายเดือนติดต่อกันพวกเขานอนในเตียงสองชั้น กินในโรงอาหารขนาดใหญ่ และฝึกซ้อมอยู่เสมอ เพื่อรับมือกับเหตุฉุกเฉินไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้ อุบัติเหตุบนดาดฟ้าบินหรือสถานการณ์รบลองนึกภาพการใช้ชีวิตบนเรือที่มีคนกว่าห้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ คนมันเหมือนการอยู่ในเมืองเล็กๆลอยน้ำที่มีทั้งหมอทันตแพทย์บาทหลวงและแม้แต่ช่างตัดผม ทุกสิ่งถูกจัดการด้วยความแม่นยำทางทหาร เพื่อให้เรือทำงานได้สมบูรณ์นอกเหนือจากอำนาจทางทหารแล้ว เรือบรรทุกเครื่องบินยังแสดงถึงความสำเร็จทางวิศวกรรมและการจัดการมนุษย์ที่น่าทึ่งลองคิดถึงการประสานงานการบินที่เครื่องบินเจ็ตหลายสิบลำทะยานขึ้นและลงจอดอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันเรือก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วกว่า สามสิบ นอต การเติมเชื้อเพลิงการติดอาวุธการซ่อมบำรุง และการปล่อยเครื่องบินใหม่อีกครั้งเป็นเรื่องที่ซับซ้อนอย่างยิ่ง และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นบนแท่นที่เคลื่อนที่อยู่กลางมหาสมุทร โดยมักดำเนินไปอย่างลับสุดยอดเรือบรรทุกเครื่องบินยังไม่ค่อยล่องไปไหนคนเดียว พวกมันเดินทางพร้อมพร้อมกลุ่มเรือคุ้มกันที่เรียกว่ากลุ่มเรือบรรทุกเครื่องบิน วงเล็บเปิดคารุสทรากวงเล็บปิดซึ่งประกอบด้วยเรือพิฆาต เรือรบลำเลียงจรวด เรือดำน้ำ และเรือส่งกำลังบำรุงทั้งหมดถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องเรือบรรทุกเครื่องบินและเพิ่มขีดความสามารถของมัน เรือบรรทุกเครื่องบินอาจเป็นศูนย์กลางแต่กลุ่มคุ้มกันทำให้มันแทบจะไม่สามารถถูกโจมตีได้แม้เรือในปัจจุบันจะใหญ่และทรงพลังแล้ว แต่อนาคตก็ยังเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ที่น่าตื่นเต้นด้วยการพัฒนาของโดรนปัญญาประดิษฐ์ และอาวุธพลังงานกำกับรุ่นถัดไปของเรือบรรทุกเครื่องบินอาจมีหน้าตาที่แตกต่างออกไปบางคนเชื่อว่าเราอาจได้เห็นเรือบรรทุกที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับเครื่องบินไร้คนขับ หรือเรือที่ติดตั้งระบบเลเซอร์ป้องกันขีปนาวุธ วิวัฒนาการของเรือบรรทุกเครื่องบินยังไม่จบ และเมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้าความสามารถของยักษ์ใหญ่เหล่านี้ก็จะก้าวไปอีกขั้น แต่ถึงแม้จะมีความก้าวหน้าแค่ไหน จุดประสงค์หลักก็ยังเหมือนเดิมคือมอบความยืดหยุ่นและการเข้าถึงที่ไม่มีใครเทียบได้เรือบรรทุกเครื่องบินช่วยให้ประเทศหนึ่งสามารถแสดงพลังทางอากาศได้ทุกที่ในโลก โดยไม่ต้องพึ่งพาฐานทัพในต่างแดน ความเป็นอิสระนี้คือสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ในยุทธศาสตร์โลก และนี่คือเหตุผลว่าทำไมประเทศต่างๆ จึงยังคงทุ่มทรัพยากรจำนวนมหาศาลเพื่อสร้างและบำรุงรักษาเรือเหล่านี้เมื่อเรามาสรุปการเดินทางในโลกของเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุด มันชัดเจนว่าเรือเหล่านี้ไม่ใช่แค่เครื่องจักรสงครามแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของชาติ การแสดงถึงความเหนือชั้นทางเทคโนโลยี และเครื่องมือทางการทูตและการป้องปรามไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์แคเรียร์สูงตระหง่านของสหรัฐอ้อกองเรือที่กำลังเติบโตของจีนหรือการออกแบบที่น่าประทับใจของสหราชอาณาจักรและฝรั่งเศส เรือแต่ละลำต่างบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความทะเยอทะยานและขีดความสามารถของประเทศนั้นๆ ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณได้ยินเสียงคำรามของเครื่องบินเจ็ตเหนือมหาสมุทรให้นึกถึงยักษ์ใหญ่ลอยน้ำที่ทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้ขนาดพลังและอิทธิพลของเรือเหล่านี้แทบจะเกินกว่าจินตนาการ แต่พวกมันมีอยู่จริงและแล่นอยู่ในมหาสมุทรทุกวันพวกมันคือเครื่องเตือนใจถึงทั้งความชาญฉลาดและความมุ่งมั่นของมนุษย์ที่จะครองทั้งท้องทะเลและท้องฟ้าและด้วยเหตุนี้ เราจึงจบการสำรวจหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ที่น่าทึ่งที่สุดของวิศวกรรมและพลังทางทหารสมัยใหม่ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อการสำรวจที่น่าตื่นเต้นครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่และนี่คือ The Lord is Hell Craft Carol Sin World.